Top of the World ในวันนี้นะครับ ชมงานศิลปะฝีพระหัตถ์ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ หอศิลป์พิมานทิพย์เขาใหญ่ และไปรู้จักกับหอศิลป์ต่างๆ ในต่างประเทศรอบโลก ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World วันอาทิตย์นะครับ อยู่กับคุณตะเกิงสมทรัพย์นะครับ สวัสดีครับคุณตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวันศุกร์วันลอยกระทงพี่ตะเกิงไปลอยกระทงที่ไหนปะ
อยู่บ้าน
เอาเหรอ
ไม่ใช่สิ
อ๋ออายุปูนนี้แล้วนี่เนาะจะไปไหนอะ
ไปลอยกระทงที่ซิมิลัน
<laughs> ไปทะเลเลย
ไปทะเลเนี่ยเราจัดลอยกระทง กลางอะไรนะ กลางทะเลอันดามัน
อย่าบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวกรมอุทยานมาปรับ เพราะว่าเขตอุทยานเนี่ยลอยกระทงไม่ได้
<laughs> เออเอาใบไม้ไง ใบไม้ในอุทยานนะฮะ
<laughs> ให้เราลอยกระทงทางไซเบอร์ แต่ปีนี้สังเกตนะคุณผู้ชม
<laughs>
เสียงพลุเสียงประทัดแทบไม่มีละ เพราะว่าเขา ปากันเขาจุดไปตั้งแต่สมัยที่ชุมนุมกันที่ดินแดงหมดแล้ว ปีนี้ก็เลย
มันไปดังตามวัด ไปดังตามวัดอย่างวัดช้างให้
ครับ
วัดเจดีย์
ไอ้นั่นเขา
ไอ้ไข่
จุดพลุจุดประทัดแก้บนมันคนละเรื่องกันนะ
โอ้โห ผมเนี่ยได้ยินมาเป็นหมื่นๆนัดเลยรอบนี้
ครับ นะแต่ว่าคนกรุงเทพก็คงแบบชินชากับการชุมนุมที่ดินแดงก็คือ ช่วงนั้นพลุประทัดก็คงใช้เยอะจนแทบไม่เหลือจนมาให้ใช้ในวันลอยกระทง
ครับ
แต่ปีใหม่ปีนี้เนี่ยพลุยังสวยงามเหมือนทุกปีนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ คนที่ยังไม่ได้จองไปเที่ยวไหนในช่วงปีใหม่ มาเคาน์ดาวน์กับ Around the World ด้วยกัน มาดูพลุตรงจุดที่สวยที่สุดก็คือที่บริเวณโรงแรมแชงกรีล่าซึ่งเราจะเห็นพลุสวยงาม ทั้งฝั่งตรงข้ามคือไอคอนสยาม
ครับ
หรือฝั่งคุ้งน้ำทางด้านซ้ายก็คือ เอเชียติกนะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวเป็น พลุปีใหม่ที่สวยระดับโลก เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นจุดพลุที่สวยงามมาก
ครับ
พักกันที่โรงแรมแชงกรีล่า3วัน2คืนนะครับ ก็เชิญชวนไว้ก่อน
แล้วเรา ครับแล้วเรายังมีทริปหลีเป๊ะนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเกาะที่สวยงามจริงๆ ผม
ครับ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันฮอตฮิตขึ้นมาเป็นเกาะที่
ครับ
ฮอตที่สุดแหละ เอาพูดตรงๆนะถ้าบอกหลีเป๊ะเนี่ย
ใช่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 
ทุกคนอยากไปมาก
มันมีเป็นเกาะที่มีธรรมชาติสวยงามอะนะครับอยู่ตรง
ฮะ
บริเวณที่อยู่ใต้สุดของ อันดามันทะเลอันดามันของไทยนะครับก่อนที่จะข้ามไปยังฝั่งของมาเลเซียนะครับ
ครับ
ทีนี้ สัปดาห์นี้เนี่ย <coughs> เราจะมาคุยกันเพราะว่าสัปดาห์หน้าคุณผู้ชม Top News หลายท่าน
ครับ
ก็จะไปเที่ยวกับ Top News นะครับ
ที่เขาใหญ่
ที่เขาใหญ่แล้วหลายคนก็บอกว่า ไปเที่ยวทริปนี้เนี่ยมีไปเที่ยวที่ไหนบ้างจริงเขามีเที่ยวหลายที่เยอะมากแล้วที่สำคัญทริปนี้เนี่ยจุดสำคัญก็คือได้พบปะกับพิธีกร
ครับ
ผู้ดำเนินรายการผู้ประกาศข่าวหลายคนนะครับที่คุณผู้ชมจะได้เจอ
อืม
กันจริงๆจังๆนะครับแต่ในทริปนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าคุณผู้ชมที่จะไปกับเราในอาทิตย์หน้าไป Top News เนี่ย
ครับ
จะได้ไปที่หนึ่งที่จะเกินคือที่
อืม
หอศิลป์พิมานทิพย์
อยู่ที่เขาใหญ่
อยู่ที่เขาใหญ่จริงๆก็อยู่ในบริเวณ พระตำหนักทิพย์พิมาน
อ๋อครับครับ
นะครับก็คือพระตำหนักทิพย์พิมานเนี่ยก็เป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสว่างควัฒน์หรือที่พวกเราชาวไทยโดยเฉพาะอายุรุ่นพี่ตะเกิงรุ่นผมเนี่ยจะขานพระนามท่านว่าเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์หรือบางทีเราเรียกว่าฟ้าหญิงองค์เล็กนะครับที่นั่นเนี่ยเป็นหอศิลป์ที่สวยงามมากนะผมก็ไม่นึกว่าหอศิลป์ที่อยู่ในพระตำหนักเนี่ยจะสวยงามโดยเฉพาะพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยนิทรรศการที่เขาจัดในช่วงนี้เขาจะมีการผลัดเปลี่ยนงานศิลปะ
ครับ ครับ อืม อืม
มาจัดแสดงในพิธีเกิงแต่ว่าชั้นล่างของบริเวณหอศิลป์บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นจัดแสดงภาพฝีพระหัตถ์
อืม
ของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เนี่ยซึ่ง
อ๋อครับ
ในความรู้สึกของเราในฐานะคนไทยเราจะรู้จักพระองค์ท่านเนี่ยในฐานะของนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์ทรงเป็นผู้ก่อตั้งสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งจะเป็น
ครับ รู้จักกันดีที่สุดเรื่องซิโนฟาร์ม
ใช่เป็นที่พึ่งในเรื่องของเมื่อมีโควิดก็มีซิโนฟาร์มมานะครับ
โหคุณวิเทียนผมไปทางใต้เนี่ยนะสามจังหวัดชายแดนเนี่ยนะเรื่องของการนำซิโนฟาร์มเข้าไปฉีดให้กับผู้สูงวัยผู้ด้อยโอกาสผู้พิการเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นที่กล่าวขวัญกันมากนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มี
ใช่ คือ
ซิโนฟาร์มเข้ามาเนี่ยมันจะไม่สามารถมี fast lane ได้นะ
ครับ
fast track ได้นะ
ครับ
เมื่อมี fast track แบบนี้ผู้คนก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าไปยังผู้ด้อยโอกาสผู้ที่พิการผู้สูงวัยโรคติดเตียงอะไรพวกนี้นะ
ครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าสถาบันจุฬาภรณ์เนี่ยก็ มีคุณูปการเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มมากแล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่พึ่งเวลาที่ประชาชนเนี่ยมีทุกข์เสมอ
ครับ
นะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราที่มีวิทยาศาสตร์การแพทย์พัฒนารุ่งเรืองมาขนาดนี้ถึงแม้ว่าจำนวนแพทย์เราจะมีไม่เยอะต่อจำนวนประชากรแต่ว่า แพทย์เราเก่ง ก็มีการปูพื้นมาตั้งแต่สมเด็จพระชนกใช่ไหมฮะพระบรมราชชนกซึ่งเป็นบิดาทางการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยนะครับแล้วก็ภาพความรู้สึกเราเนี่ยเราจะมอง
ครับ
ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นักการแพทย์รวมทั้ง การสัตวแพทย์ด้วยนะเพราะว่าท่านก็ทรงโปรดในเรื่องของการดูแลรักษาสัตว์นะครับท่านก็มีโรงพยาบาลสัตว์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรหรือแม้แต่
ครับ
โรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ในบริเวณพระตำหนักทิพย์พิมานก็มีอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าพอเราไปที่หอศิลป์พิมานทิพย์เนี่ย เราจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งซึ่ง เรียกได้ว่าเราไปเนี่ยเราก็ทั้งปลาบปลื้มแล้วก็ตื้นตันใจว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องของงานศิลปะมากนะครับเพราะว่าพอเข้าไปถึงเนี่ยจะเห็นเลยว่าภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ย สวยงามโดยเฉพาะภาพเขียนฝีพระหัตถ์ที่จัดแสดงอยู่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพเขียนฝีพระหัตถ์ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรูปลายเสือ
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นพระองค์ท่านที่ตรงลายเซ็นของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับแล้วก็เขียนวันที่กำกับ จะเป็นภาพที่พระองค์ท่านเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่งจะวาดแบบสดๆใหม่ๆเลยนะก็คือบางหลายรูปเนี่ยทรงวาดในปี 2020 หลายรูปทรงวาดในปีนี้ปี
ครับ
2564 เสือแต่ละตัวเนี่ยถ้าพี่ถ้าเกิดไปดูในรูปเสือแต่ละรูปเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับคนที่พาชมก็เล่าให้เราฟังว่าเวลาเขียนเสือแต่ละตัวหรือเขียนรูปแต่ละรูปเนี่ยพระองค์ท่านอาจจะนึกถึงข้าราชบริพารหรือนึกถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราก็ใส่บุคลิกหรือใส่ภาพบางอย่างของบุคคลคนนั้นอย่างเช่นเขียนถึงใครที่รักงานดนตรีเนี่ยก็จะมีภาพเสือแล้วจะมีลายดนตรีอยู่ในนั้นคือเสือแต่ละตัวก็จะมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างก็เป็นการ แทนบุคคลแต่ละบุคคลที่พระองค์ท่านเนี่ย
อืม
นึกถึงในขณะที่วาดภาพนั้นๆซึ่ง
ครับ
ลองไปเดินชมเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ไปกับ Top News เนี่ย จะรู้สึกแบบที่ผมรู้สึกอะว่า
ครับ
หนึ่งก็คือประหลาดใจ ของตื้นตันใจแล้วก็ชื่นชมคือประหลาดใจตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีภาพจำว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับชื่นชมที่พระองค์ท่านเนี่ยมีฝีมือการวาดที่สวยงามมาก
อืม ครับ
นะครับ
ไปเขาใหญ่นะฮะไม่มีเสือตัวเป็นๆให้ชมแต่ว่างานฝีพระหัตถ์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นงานศิลปะ
ครับ
นะฮะเป็นเสือแต่ว่าสะท้อนบุคลิกของ ผู้คนไว้ในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ของผู้คนอยู่ในนั้นก็เป็นเรื่องราวมีเรื่องเล่าเราก็จะคือในชั้นล่างเนี่ยจะเป็นภาพฝีพระหัตถ์ทั้งหมดเลยนะครับพี่ทะเกิง
ครับ
แล้วจากนั้นก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์ไปในชั้นต่างๆจะเป็นอาคาร3ชั้น
ครับ
ชั้น3นี่จะเป็นผลงานศิลปะด้านอื่นๆของพระองค์อย่างเช่นไปดูห้องที่เก็บเครื่องดนตรีเพราะพระองค์ท่านเนี่ยก็เป็น
อืม
มีความสามารถทางด้านการดนตรี
ถ้าเล่นกูเจิ้ง
ถ้าเล่นกู่เจิ้งก็จะเห็นกู่เจิ้งองค์ที่ท่านเล่นก็จะวางอยู่ให้ชมรวมถึงภาพเทศกาลที่ท่านไปเล่นกู่เจิ้งในที่ต่างๆนะครับแล้วที่ผมประหลาดใจคือตรงไหนรู้ไหมครับมีห้องเลโก้ด้วย
อ๋อ
คือพี่ถ้าเกิดไม่ต้องไปถึงเลโก้แลนด์เลย ห้องเลโก้นั้นเนี่ยมีเลโก้ซึ่งต่อเป็นสิ่งต่างๆนานาสารพันของประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีมุมมอง
ครับ
ในเชิงศิลปะสมัยใหม่พอสมควรนะครับผมยังงงเลยว่าพระองค์ท่านสนใจเลโก้ด้วยแล้วก็ต่อสวยมากนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพอยู่ในขณะนี้คือภาพที่เราไปเดินชมในห้องเลโก้นะครับแต่พอมาที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นงานศิลป์ของศิลปินต่างๆที่พระองค์ท่านเนี่ยรวบรวมมาจัดแสดงนะครับก็จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในที่ต่างๆแล้วก็จะเป็นงานศิลป์ในหลายๆรูปแบบคือไม่ได้จำกัดเฉพาะภาพเขียนภาพวาดเท่านั้นนะครับก็จะมีศิลปะแบบลอยตัวมีศิลปะลักษณะของโคมไฟขนาดใหญ่ที่เป็นเหมือน
อืม ครับ อืม
chandelier แต่ว่าเอามาวางไว้กับพื้นวางไว้แบบสวยงามถ้าคุณผู้ชมดูในภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเดาไม่ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุอะไรที่ใช้ทำ chandelier นี้ก็อันนี้เป็นหนึ่งในความประทับใจเลยที่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปชมงานศิลป์ที่นี่พี่เกิงไปเที่ยวแล้วพี่เกิงชอบงานศิลป์ทั่วโลกอยู่แล้ว
อืม
ผมว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราจะไปพูดถึง
ครับ
หอศิลป์ในที่ต่างๆที่มีอยู่ในทั่วโลกให้พี่เถิงได้เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่า
ครับ
ก่อนออกจากเขาใหญ่ก่อนเบรกนี่จะบอกว่าเขาใหญ่เนี่ยมันเป็นเมืองศิลปินนะเป็นดินแดนศิลปินคือนอกจากพระองค์ท่านประทับที่นั่นเนี่ย อาจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์
อืม
ก็ อยู่ที่เขาใหญ่อาจารย์ถาวรก็บอกมีโอกาสได้ไปเป็นพระอาจารย์
ครับ
ถวายงานท่านในเรื่องของศิลปะด้วยแล้วอาจารย์ถาวรเนี่ยก็มีหอศิลป์ ก็คือเขาใหญ่ artmuseum จัดแสดงงานศิลปะอยู่ที่เขาใหญ่เหมือนกันซึ่งในทริปนี้เนี่ยพวกเราก็จะได้ไปชมงานศิลป์ที่หอศิลป์
ฮะ แล้วก็ที่เคนซิงตัน
ที่นี่ โอ้ที่เคนซิงตันนั่นเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะครับ
นะฮะก็มีภาพเขียนสวยๆที่เป็น ภาพของหนุมาน
ครับ
หนุมานยืนอยู่บน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
นะหนุมานเล่นไวโอลิน
ครับ
แล้วก็มี
มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 ซึ่ง
ภาพของโหในหลวง รเก้าสวยมากนะฮะ
สวยๆ หลายภาพเลยนะครับคือซึ่งในแต่ว่าที่เคนซิงตันถ้าคุณผู้ชมไปชมที่
ครับ
หอศิลป์ที่เคนซิงตันอยู่ในเคนซิงตันรีสอร์ทเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานศิลปะที่สะสมโดยคุณบุญเกียรติโชควัฒนานะครับซึ่งสามารถที่จะไปชมที่นั่นได้แต่ว่าในพี่คุณ
ครับ
พิทเกิงพูดถึงภาพหอศิลป์ภาพงานเขียน ของที่เป็นรูปของพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านมีภาพหนึ่งซึ่งประดับอยู่ตรงหน้าลิฟท์ที่หอศิลป์พิมานทิพย์เนี่ย
อืม
เป็นรูปของสมเด็จพระพันปี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในภาพสมเด็จพระพันปีที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นคุณผู้ชมลองดูนะครับเรา คิดเหมือนผมหรือเปล่าลองดูในภาพนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาไปเที่ยวหอศิลป์ใน
อืม ครับ
ประเทศอื่นๆกัน
บางคนก็พูดว่าโรมทั้งเมืองเนี่ยคือ museum เวนิสทั้งเมืองคือ museum
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูอาคารใดอาคารหนึ่ง
แน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นทั้งเมืองมันมีประวัติศาสตร์ไง
อิตาลีทั้งประเทศคือ
ครับ
museum ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ต้องไปดูพิพิธภัณฑ์ที่วาติกันโดยเฉพาะยิ่ง นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยเอาแค่เข้าไปที่ โบสถ์นะฮะแล้วก็ดูภาพเขียนบนเพดานของ ไมเคิลแอนเจโลเนี่ยนะก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
Around the World คัดสรรผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียมจากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดในโลก Apple Envy จากนิวซีแลนด์องุ่นเขียวไร้เมล็ดนำเข้าจากแคลิฟอร์เนีย ส้มฮันนี่เมอร์คอร์ดจากออสเตรเลียเพิ่งมาถึงสดๆ ลูกพลับส่งตรงบินมาจากฟุกุโอกะ มีจำกัดเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น เมื่อเรายังไม่พร้อมออกไปเที่ยวต่างประเทศ เราจึงหาของดีจากมุมต่างๆของโลกมานำเสนอ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับเรากลับมาเที่ยวกันต่อนะครับแต่คราวนี้เราจะไปดูงานศิลปะแบบที่เขาเรียกว่า Modern Art คือศิลปะสมัยใหม่เนี่ยคือ
ครับ
<coughs> ตัวผมเองเนี่ยต้องบอกยอมรับเลยว่า ผมมีความรู้เรื่องศิลปะน้อยมากแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าที่ผมเคยไปเที่ยวในต่างประเทศแล้ว
ครับ
ผมชอบเนี่ยนะ ก็คือที่เขาเรียกว่า MoMA ใช่ไหม
ครับ
Museum of Modern Art ซึ่งอยู่ที่
นิวยอร์กฮะ
นิวยอร์กนะครับที่นั่นเนี่ยก็จะรวบรวมศิลปะสมัยใหม่ Modern Art ซึ่งของศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายอยู่ข้างในMoMA
ครับ
ข้างในนะก็จะมีเยอะแยะมากมายซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปที่นิวยอร์กนะก็เป็นหนึ่งในที่ที่ ถึงแม้แบบคนแบบรู้เรื่องศิลปะผิวเผินอย่างผมเนี่ยไปเดินแล้วก็ยังใช้เวลาได้เป็นร่วมๆครึ่งวันในการเดินชมงานเขียนเหล่านั้นนะครับ
เพลิดเพลินนะฮะ ก็ดูจากหนังเรื่อง Night of the Museum ก็ได้นะฮะ
อืม
หรือดูจากหนังเรื่อง Ghostbuster ก็ได้นะฮะ
Ghostbuster มีที่นี่ด้วยเหรอ
มี
ที่โมมาเนี่ยนะ
ก็จะเห็น museum ของนิวยอร์กเนี่ยนะฮะเป็นฉากที่ทำให้ใช้งาน
ครับ
museum ได้ดีมากนะฮะสร้างบรรยากาศของภาพยนตร์
ครับ
<laughs> นอกจากนี้เนี่ยนะฮะคุณพี่เย็นผมก็ไปเนี่ยผมก็ไปชอบเที่ยว museum แต่ว่าไอ้การที่เราไปทัวร์เนี่ยนะฮะมันก็ได้แบบผิวเผิน แต่มันมีอยู่ที่สมิธโซเนียน
อ่า
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมไปอยู่ที่ วอชิงตันดีซีอยู่ 3 เดือน
โหพี่ไปอยู่3 เดือนเลยเหรอ
อยู่ 3 เดือนเลยฮะ
สมิธโซเนียนเนี่ยมันเป็นสถาบันสมิธโซเนียนซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการจัดแสดงเป็นหมวดหมู่เยอะแยะแล้วเดินเหมือนเมืองทั้งเมืองอ่ะ
ใหญ่ที่สุดละ ใช่แล้วก็เดินจนแบบว่าแต่นั่นมัน30กว่าปีแล้วนะเราก็จะไปดูพิพิธภัณฑ์อวกาศ
เพราะเขาจะมีหลายหมวดหมู่มาก
ใช่ไหม มีอพอลโล11 12อะไรเนี่ยนะ
มีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์
แล้วก็ สิ่งที่เราประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์โบราณนะก็มีไดโนเสาร์และผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบช้างแมมมอธคือเข้าไปเนี่ยมันอลังการมากนะฮะก็ประทับใจที่นั่นเนี่ยก็ดีสมิธโซเนียน
อ่านะครับ
แต่ว่าที่ชอบเนี่ยเอาเป็นว่าขออีกสัก2อันสมิธโซเนียนนี่ท่านต้องไปที่ดีซีแล้วก็มีเวลาดู
มันเป็น ตอนที่ผมไปสมิธโซเนียนเนี่ยไอเดียผมความรู้สึกว่า หรือเป็นเพราะว่าอเมริกันเนี่ยเขาไม่มีประวัติศาสตร์เหมือนชาติไทย เขาก็เลยต้องสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่โตเพื่อรวบรวมประวัติศาสตร์มาไว้ที่นี่
ของเขาเนี่ยมันประวัติศาสตร์ยุคใหม่ไงมันจะมีประวัติศาสตร์ทางด้านการบิน
ใช่ไง
นะฮะแต่ว่าไอ้ความที่ว่าเขาสามารถที่จะหาของหานักวิจัยมา
แต่เขารวบรวมไว้จนมันใหญ่มากอ่ะใช่ใช่
เขารวบรวมไว้เยอะนะฮะแล้วก็ที่น่าดูมากอันหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติที่เป็น เรื่องของรูทคุณต้าคินเต้เนี่ยนะประวัติศาสตร์ของเมืองเขาเนี่ยก็มีแต่สิ่งที่คุณจะไม่เห็นก็คือนิทรรศการเกี่ยวกับกัปตันอเมริกาจะไม่เห็นจะเห็นเฉพาะในหนัง
อ่า ครับ ไอ้นั่นมันเป็นแบบ มัน modern เกินไป
อีกที่หนึ่งซึ่ง คนที่เรียนเกี่ยวกับ art เนี่ยนะฮะ ก็จะพบว่าที่นี่เนี่ยมีของที่พวกเราคุ้นตามากที่สุดที่หนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ Uffizi ที่ฟลอเรนซ์เนี่ยนะฮะ ภาพเขียนวีนัสที่พวกเราคุ้นมากนะฮะ ของ น่าจะเป็นบอตติเชลลี่เนี่ยนะก็อยู่ที่นั่นนะฮะ เดวิดรูปปั้นเดวิดที่เป็นผู้ชายเปลือยที่ดังที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ
เปลือย ที่เขายังแปลกใจว่าทำไมคนอิตาลีเล็ก
ก็อยู่ที่นั่นมันพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์เรามันไม่เท่ากัน
<laughs> ความเท่าเทียมไม่มีในโลก
ไม่มีคุณเอาเดวิดไปยืนคู่กับเฮอร์คิวลิสอย่างเงี้ยนะเปลือยทั้งคู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่ากัน
<laughs> พี่
ซึ่งคุณจะไปเห็นได้ที่
พี่พี่พี่ดูขนาดนั้นเหรอว่า
ออฟฟิซี
<laughs> ว่าเดวิดเล็กกว่าเฮอร์คิวลิส
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ที่ Uffizi เนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ต้องบอกว่า โดยส่วนตัวนะ ชอบมากที่สุดแห่งหนึ่งเพราะว่าภาพที่อยู่ในนั้นเนี่ย มันคุ้นกับพวกเรามากเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ ศิลปะในยุคเรเนซองส์นะฮะศิลปินในยุคเรเนซองส์เนี่ยมันก็กำเนิดจากฟลอเรนซ์เพราะนั้นภาพเขียนของเลโอนาร์โด ดาวินชีก็ดีบอตติเชลลี่ราฟาเอลอะไรเนี่ยนะเราก็จะคุ้นอยู่แล้วก็ไมเคิลแองเจโลนะฮะก็จะอยู่ที่นั่นทั้งภาพเขียนภาพปั้นนะก็จะอยู่ในอิตาลียาวไปจนถึงวาติกัน
อืม
วาติกันก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ต้องไปดูพิพิธภัณฑ์ที่วาติกัน โดยเฉพาะยิ่ง นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยเอาแค่เข้าไปที่ โบสถ์นะฮะแล้วก็ดูภาพเขียนบนเพดานของ ไมเคิลแอนเจโลเนี่ยนะก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เพราะว่า นำเอาประวัติตำนานของไบเบิล
ครับ
มาเขียนเป็นเรื่องเล่าอยู่ข้างบนนะฮะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดละ แล้วก็โดมของโบสถ์เซนต์ปีเตอร์เนี่ยนะฮะก็เป็นฝีมือของไมเคิลแอนเจโล ดูแค่ว่าตัวโบสถ์เองเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า บางคนก็พูดว่า โรมทั้งเมืองเนี่ยคือ museum
เออ
เวนิสทั้งเมืองคือ museum
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูอาคารใดอาคารหนึ่ง
แน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นทั้งเมืองมันมีประวัติศาสตร์ไง
อิตาลีทั้งประเทศคือ
ครับ
museum นะฮะ
ก็มันเหมือนกับที่เราขึ้นทะเบียนพระนครศรีอยุธยา
ใช่
ทั้งเขตอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
คือ museum
คือ มรดกโลกฮะ
ครับ uffizi เนี่ยนะฮะไปเนี่ยต้องไปคือฟลอเรนซ์เนี่ยน่าจะมีอยู่สัก 4-5 วัน เพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์แล้วก็ตัวไอ้ palazzo ของมันเองเนี่ย palazzovecchio เนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็นศาลาว่าการเดิมที่มีอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย500-600 ปีของพวกตระกูลเมดิซีเนี่ยนะฮะมันก็มีภาพเขียนการศึกยิ่งใหญ่
ครับ
ที่ดาวินชีก็เขียนไมเคิลแอนเจโลก็เขียนทำให้เราเนี่ยชื่นชมฝีมือของคนที่สร้างและก็รักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ อีกที่หนึ่งซึ่งชอบเป็นพิเศษก็คือที่อินเดีย คุณวิเทียนไปงานไปพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกคุณวิเทียนนะ คุณไม่มีทางเดินเข้าใกล้ของที่แบบของแพงๆเลย คุณไปจับก็ไม่ได้ แค่ว่าคุณเอื้อมมือไปแตะขนาดเมืองจีนนี่นะคุณเอื้อมมือไปแตะนี่นะเขาจะตีมือคุณเอาอ่ะเขาไม่ให้แตะ
เออ
หรือว่าพระพุทธรูปนะก็จะมีไอ้พลาสติกกั้นนึกออกไหม
มีที่ มีอะคริลิกกั้น
มีอะคริลิกกั้นแม้กระทั่งในเมืองไทยแต่ที่อินเดียเนี่ย
ครับ
รูปปั้น พระพุทธรูปที่มีอายุพันพันปีนะ
ที่เราสัมผัสได้
สัมผัสได้
อุ้ย
แล้วก็ไม่มีอะไรแบบกั้นเลยนะ
ครับ
ผมนี่แบบโห ผมเห็นแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยนะที่เราไปเที่ยวมาเนี่ยหลายๆเมืองนะที่สารนาถเนี่ยเสาของพระเจ้าอโศกซึ่งมีอายุ 2,200 2,300 ปีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเสาที่สมบูรณ์มากที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของอินเดียในปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าไป
ครับ แต่ ครับ
<laughs> สัมผัสได้ ที่อินเดียเนี่ยเท่าที่ผมไปมาเนี่ยเป็นที่เดียวในโลกที่เราสามารถเข้าไปแตะ หรือถ้าอย่างคุณไปถ้ำอชันตาถ้ำเอโรราซึ่งเป็นถ้ำพระพุทธรูปที่แกะสลัก
ครับ
มีอายุก็ประมาณสัก 1,500 นะฮะประมาณตั้งแต่ยุคกรีกเข้ามาทำพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะคุณเดินเข้าไปจับได้เลยอ่ะผมมีความรู้สึกว่าไปอินเดียเนี่ยโหใกล้ชิดมาก แล้วผมก็นึกว่าเอ๊ะไปนั่งดูอ้าวแต่ละรูปแต่ละรูปเป็นหินสลัก อายุก็คือพันกว่า 2,000 ปีก็มี
ครับ
นะครับตั้งแต่รุ่นที่แบบมีพระพุทธรูปครั้งแรกขึ้นมาในโลกเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หักนะถึงแม้ว่าจะเป็นหินแกะสลัก แต่ที่อินเดียเนี่ยถือว่าในหลายๆเมืองที่เราไปเนี่ยนะฮะ พิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยทำให้เรา Amazing ได้ว่าเราสามารถสัมผัสได้แต่แน่นอนเมื่อก็มีบางอันที่เขาไม่ให้ยุ่งอะนะ อีกที่หนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายคนไปเนี่ยไม่ค่อยจะไปชมกันนะก็คือที่โตเกียวที่สวนอุเอโนะเนี่ยที่เราไปดูซากุระมากที่สุดเนี่ย
ครับ
อุเอโนะเนี่ยนะฮะ ที่นั่นเนี่ย มี museum มีโตเกียว museum เลยนะ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มพิพิธภัณฑ์อยู่ที่นั่น แล้วจุดที่ผมไปดูเนี่ยก็คือว่าประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเขาก็จะสรุปไปที่นั่นหมด แล้วเขามีคอลเลกชันเส้นทางสายไหมที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือไปเอาพระพุทธรูป มาจาก เมืองต่างๆในเส้นทางสายไหมเนี่ยตั้งแต่จีนยันไปจนถึง อินเดียถึงอัฟกานิสถานเนี่ยเขาก็เก็บมาสมบูรณ์มากนะฮะใครไปเนี่ยนะฮะใครชอบของพวกนี้อยากจะแนะนำที่เราไปดูกันอีกที่หนึ่งก็คือที่คนชอบมากก็
ครับ
British Museum ไปดูอะไร
ครับ
ของเยอะแยะเลยแต่ส่วนใหญ่ก็ไปดูมัมมี่
ฮะ
แล้วก็ Hermitage
ครับ
นะฮะลูฟพวกนี้ต้องไปแต่ที่อยากไปที่สุดแล้วก็
ครับ
Around the World เนี่ยจะต้องจัดแน่นอนนะฮะก็คืออียิปต์
อ๋อนั่นแน่นอนเราผมมองไว้แล้วว่าแต่ว่าอันนี้ต้องดูเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยนะเพราะว่าข่าวดีก็คือว่าตอนเนี้ยตัว
<laughs>
Grand Museum
เปิดแล้ว
ของอียิปต์อะเปิดแล้วแล้วก็
นั่นแหละ
อียิปต์เนี่ยเป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมโบราณเลยนะ
วันก่อนเนี่ยพอ Grand Museum เปิดเนี่ยเขาจะต้องเอา โลงศพอะของฟาโรห์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มาไว้ใน Grand Museum เขาจัดขบวนใหญ่มาก
ใช่เป็นการอัญเชิญ
อัญเชิญอัญเชิญพระศพ
อ่า
ของฟาโรห์เนี่ยนะฮะ จัดขบวนแล้วก็เอาไปไว้ที่แกรนด์มิวเซียมโอ้โห
กลับมาสู่เก็บที่ Grand Museum
อยากดูนั่นน่ะสุดยอดของโลกแล้ว
ซึ่งอียิปต์เนี่ยเราต้องจัดแน่ๆแต่ว่าจะจัดเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราน่าจะได้มีโอกาสไป ที่อียิปต์เขาบอกอียิปต์เนี่ยมันคือผมมาเคยไปเที่ยวอียิปต์มาแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ล่องเรือในแม่น้ำไนล์นะซึ่งก็เป็นเรือนอนนะแบบสบายๆล่องไปแล้วก็ไปชมวิวที่เมืองอเล็กซานเดรีย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับไปจุด ต่างๆไปดูความเจริญรุ่งเรืองในสมัย ที่ยุคที่อียิปต์รุ่งเรืองสมัยยุคพระนางคลีโอพัตราสมัย
อืมอืม
เรื่องราวต่างๆนะครับอันนี้สถานที่ต่างๆเหล่านี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ครับถามผมว่าตอนเนี้ย
สามารถจะศึกษาหาข้อมูลได้
ผมยกว่า Grand Museum ของอียิปต์เนี่ยถือว่าสุดยอดของโลกแล้วผมว่าคิดว่าจะไม่มีอะไรสู้ที่นี่ได้แล้ว
เป็นที่ที่เราต้องไปแล้วก็ผมจะต้องจัดไปแน่นอนก็คอยฟัง
ฮะ
ข่าวคราวผ่านทาง Top News นะครับว่าทาง Around the World จะจัดไปที่อียิปต์อีกทีเมื่อไหร่นะครับก็ก่อนจบวันนี้นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับผลไม้ต่างๆเรายังมีขายอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น องุ่นหวานๆจากแคลิฟอร์เนียหวานเจี๊ยบอันนี้หวานเจี๊ยบจริงๆนะครับ
อืม ครับ
ส้มอร่อยๆจากออสเตรเลีย Apple Envy จากนิวซีแลนด์ลูกพลับจากญี่ปุ่นเมืองฟุกุโอกะนะครับแล้วก็น้ำแอปเปิลหวานๆจากทาง ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับอันนี้สดแล้วก็หวานน้ำแอปเปิล 100% นะครับก็สั่งซื้อมาได้แล้วก็โทรมาจองทัวร์กับเราได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 สุดท้ายก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกันกับ Around the World ปีนี้เราไปพักกันที่โรงแรมแชงกรีล่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
รับประทานอาหารเย็นนับถอยหลังกันดูพลุสวยๆด้วยกันนะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ